สวัสดีครับ กับผมนายพีรวิทย์ รักซ้อน รหัสนักศึกษา หกสี่สามหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองสี่ จะมานำเสนอการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ กองพันทหารสื่อสารที่ สิบห้า กองพลทหารราบที่ สิบห้า เนื้อหาการนำเสนอ หนึ่ง ข้อมูลของหน่วย สอง รายละเอียดของงานที่ปฏิบัติ สาม ปัญหาและอุปสรรค สี่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ข้อมูลของหน่วย กองพันทหารสื่อสารที่ สิบห้า เป็นหน่วยที่ขึ้นตรงของกองพลทหารราบที่ สิบห้า ประกอบด้วยกองร้อยกองบัญชาการ กองร้อยวิทยุและศูนย์ข่าว และกองร้อยสายและวิทยุถ่ายทอด เป็นกองพันทหารสื่อสาร ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับกองพลทหารราบที่ สิบห้า มีภารกิจจัดระบบสื่อสารให้กับกองบัญชาการทหารราบที่ สิบห้า รวมถึงหน่วยต่างๆ ที่ปฏิบัติงานภายใต้การบังคับบัญชาของกองพลทหารราบที่ สิบห้า ได้แก่ การบริการศูนย์การสื่อสารปฏิบัติการสื่อสารประเภทไลน์ ประเภทวิทยุ และระบบโทรคมนาคม จัดบริการทางการภาพ และส่งกำลังซ่อมบำรุงสิ่งอุปกรณ์สื่อสารของกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงาน การฝึกทบทวนประจำสัปดาห์ งานส่งกำลังบำรุง และธุรการสวัสดิการกำลังพล รายละเอียดการฝึกปฏิบัติงาน ฝึกทบทวนบุคคลท่ามือเปล่าประจำสัปดาห์ หนึ่ง ท่าพื้นฐาน สอง การโจมตี สาม การป้องกันตัว สี่ เทคนิคจับล็อกและควบคุมตัว ห้า การฝึกต่อสู้จริง ฝึกทบทวนบุคคลท่าอาวุธประจำสัปดาห์ หนึ่ง ท่าพื้นฐานและการจัดอาวุธ สอง ท่ายิงพื้นฐาน สาม การฝึกยิงปืนและการเคลื่อนที่ สี่ การต่อสู้ระยะประชิดและยุทธวิธี ห้า ยุทธวิธีรบและการทำงานเป็นทีม หก ฝึกสนามและทบทวนยุทธวิธี งานส่งกำลังบำรุงทหาร การเบิกแบตเตอรี่วิทยุทางการทหาร หนึ่ง การตรวจสอบความต้องการ สอง การจัดทำเอกสารเบิกจ่าย สาม การดำเนินการเบิกจากคลังส่งกำลังบำรุง สี่ การรับและตรวจสอบแบตเตอรี่ ห้า การแจกจ่ายและใช้งานในหน่วย หก การคืนและกำจัดแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพ งานส่งกำลังบำรุงทหาร การเบิกอุปกรณ์ห้องประชุม หนึ่ง การตรวจสอบความต้องการ สอง การจัดทำเอกสารขอเบิกอุปกรณ์ สาม การดำเนินการเบิกจากคลังพัสดุ สี่ การรับและตรวจสอบอุปกรณ์ ห้า การแจกจ่ายและติดตั้ง หก การคืนและบำรุงรักษาอุปกรณ์ งานส่งกำลังบำรุงทหาร การเบิกวัสดุสำนักงานประจำเดือน หนึ่ง การตรวจสอบความต้องการ สอง การจัดทำเอกสารขอเบิกวัสดุ สาม การดำเนินการเบิกจากคลังพัสดุ สี่ การรับและตรวจสอบวัสดุ ห้า การแจกจ่ายและจัดเก็บ หก การตรวจสอบและวางแผนสำหรับเดือนถัดไป ธุรการสวัสดิการกำลังพล หนึ่ง การนำเรียนเอกสารต่างๆ ให้ผู้บังคับบัญชาทราบ สอง การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สาม ขออนุมัติลาออกจากราชการ สี่ การกู้เงินของกำลังพล ห้า ทุนการศึกษาบุตร หก เงินค่าของขวัญบุตร ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง งานทหารมีตารางเวลาที่แน่นหนา เช่น การฝึก การเข้าเวร การปฏิบัติภารกิจภาคสนาม สอง เวลาสำหรับเรียนอาจไม่แน่นอน เนื่องจากมีภารกิจฉุกเฉิน สาม การเรียนบางหลักสูตรต้องเข้าชั้นเรียนตามเวลาที่กำหนด ซึ่งอาจขัดกับตารางงาน สี่ การเข้าเวรเป็นเวลานานอาจทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลต่อการเรียน ห้า ภาระงานที่หนักทำให้เกิดความเครียดและอาจลดแรงจูงใจในการเรียน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง คุณวุฒิที่สูงขึ้นช่วยให้มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งและรับผิดชอบงานที่สำคัญขึ้น สอง สามารถใช้คุณวุฒิสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้ สาม หากต้องการเปลี่ยนสายงานในอนาคต สามารถใช้วุฒิการศึกษาต่อยอดได้ สี่ ฝึกฝนการจัดการเวลาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ห้า เพิ่มความอดทนและความมุ่งมั่นในการทำงานหนักและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ